بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเอ็นดูเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประสบแด่บรรดาพี่น้องที่ร่วมให้เกียรติในการรับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอชูโกรขอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงประทานเนียมัตว่าความโปรดปรานให้แก่เราและท่านทั้งหลายอย่างมากมายมหาศาลนะครับและมันก็เป็นสิ่งจำเป็นเหนือบรรดาพวกเราทั้งหลายนะครับในการที่จะต้องขอบคุณชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ผมก็จะมาฝากเกี่ยวกับสามบุคคลสามประเภทที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะรับประกันบ้านในสวนสวรรค์ให้กับบุคคลสามประเภทนี้มีใครบ้างเรามาดูกัน قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا زعيم ببيت رب في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه หรือบางสายรายงานได้กล่าวว่า لمن حسن خلقه นะครับ หะดีษนี้เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอานะซะอีมุนบิมะนาฎอมินก็คือผู้ค้ำประกันท่านนบีได้กล่าวว่าฉันเนี่ยเป็นผู้ค้ำประกันบีบัยเตนด้วยกับบ้านหลังหนึ่งฟีรบดินญันนะที่มันอยู่บริเวณเขตปริมณฑลของสวนสวรรค์นี้นะลิมันตะรกันมิรอวะอินกานะมุฮิกกันให้กับบุคคลซึ่งที่เขาผู้นั้นเนี่ยละทิ้งการโต้เถียงวะอินกานะมุฮิกกันถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในฝ่ายที่ถูกต้องก็ตามทีนะครับก็คือหมายความว่าบุคคลใดใครก็ตามที่เขานั้นละทิ้งการโต้เถียงและทิ้งในการในเรื่องของการขัดแย้งหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้ง เพื่อที่จะไม่ไปทะเลาะกับพี่น้องของเขาถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในฝ่ายที่ถูกต้องก็ตามนะครับสำหรับบุคคลประเภทนี้ท่านนบีเนี่ย ได้เตรียมบ้านหลังหนึ่งในสวนสวรรค์ให้แก่เขาแล้วนะครับ นี่คือบุคคลแรกนะครับและบุคคลที่สอง เรามาดูกัน วะบิบัยตินฟีวะซะตินญันนะติลิมันตะรกันกะซิบะวะอินกานะมาซิฮัน และท่านนบีได้กล่าวว่าและฉันก็เป็นผู้ค้ำประกันด้วยกับบ้านหลังหนึ่งที่มันอยู่ตอนกลางของสวนสวรรค์นี้นะลิมันตะรกันกะซิบะให้กับบุคคลซึ่งที่เขาผู้นั้นเนี่ยละทิ้งการโกหกวะอินกานะมาซิฮันถึงแม้ว่าเขาจะพูดล้อเล่นก็ตามทีก็คือหมายความว่าบุคคลใดใครก็ตามที่เขาผู้นั้นเนี่ยละทิ้งการโกหก ทุกครั้งที่เขาพูดเนี่ยเขาจะพูดแต่ความจริงเขาจะพูดสัตย์จริงไม่เคยโกหกเลยถึงแม้ว่าจะเป็นคำพูดที่ล้อเล่นก็ตามนะครับเขาจะไม่พูดเลยสำหรับบุคคลประเภทนี้ท่านนบีได้เตรียม บ้านในสวนสวรรค์ที่มันอยู่ตอนกลางให้กับเขาที่เป็นบุคคลประเภทนี้นะครับนี่คือบุคคลประเภทที่สอง และประเภทที่สามมาดูกัน ว่าอินวะบิบัยตินฟีอะลันญันนะติลิมันฮะซุนะคุลุกะฮูหรือบางสายรายงานลิมันฮัสซนะคุลุกะฮูนะครับ และท่านนบีได้กล่าวว่าฉันเนี่ยก็เป็นผู้ค้ำประกันด้วยกับบ้านหลังหนึ่งที่มันอยู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดของสวนสวรรค์นี้นะลิมัน ฮะซุนะคุลุกุฮูให้กับบุคคลซึ่งที่เขาผู้นั้นเนี่ยมีจรรยามารยาทที่สวยงามนะครับก็คือหมายความว่าบุคคลที่มีจรรยามารยาทที่สวยงามที่สุดเนี่ยท่านนบีจะรับประกันบ้านหลังหนึ่งที่มันอยู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดในสวนสวรรค์ให้กับบุคคลที่มีจรรยามารยาทที่สวยงามนะครับนี่คือสามบุคคลสามประเภทที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะรับประกันบ้านในสวนสวรรค์บุคคลประเภทที่หนึ่งนะครับสรุปง่ายๆแล้วก็คือบุคคลประเภทที่หนึ่งบุคคลที่ละทิ้งการโต้เถียงถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในฝ่ายที่ถูกต้องท่านนบีได้รับประกันบ้านที่มันอยู่บริเวณเขตปริมณฑลของสวนสวรรค์ และบุคคลประเภทที่สองก็คือบุคคลที่ เขาผู้นั้นเนี่ยละทิ้งการโกหกถึงแม้ว่าเขาจะพูดล้อเล่นก็ตามนะครับบุคคลประเภทนี้ท่านนบีจะรับประกันบ้านที่มันอยู่ตอนกลางของสวนสวรรค์และบุคคลประเภทที่สามก็คือบุคคลที่เขาผู้นั้นเนี่ยมีจรรยามารยาทที่สวยงามท่านนบีจะรับประกันบ้านที่มันอยู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดของสวนสวรรค์ให้กับบุคคล ที่มีจรรยามารยาทที่สวยงามนะครับนี่คือบุคคลสามประเภทที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะรับประกันบ้านในสวนสวรรค์และหวังว่าเราก็อาจจะเป็นบุคคลหนึ่งในนั้นนะครับอินชาอัลลอฮ์อามีนยาร็อบบัลอาลามีนสำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์